Merry Merry Christmas Buon Natale Merry Merry Christmas Buon Natale Merry Merry Christmas Buon Natale a te
แหมอารมณ์ดีจังเลย
จะไม่ให้ดีได้ไง
ได้นะเราว่า ล้อเล่นจริงจังกันไปได้
อย่าว่ากันเลยนะ เราอ่ะมาช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาสกันดีกว่า
ดีจัง บรรยากาศใช่เลย
เอ แล้วปีนี้เราจะตกแต่งถ้ำพระกุมารยังไงดี
จะตกแต่งยังไงไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ต้องมีถ้ำพระกุมารให้ได้นะ
จะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของคณะซิสเตอร์ธมอ ต้องพิเศษเลยนะถ้ำน่ะ
ใช่ ซึ่งปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่มีความพิเศษมากถึงมากที่สุดเลยนะ
คือ สวย เลิศ หรู อลังการ
ไม่นะ
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เตรียมถ้ำพระกุมาร
หมายถึงเตรียมใจเราต่างหาก
เมื่อพูดถึงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็จะนึกถึงถ้ำคริสต์มาสซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ที่โดดเด่นมากของวันคริสต์มาสนะคะ และเมื่อมองถ้ำคริสต์มาสเนี่ย ก็สิ่งแรกที่นึกถึงก็จะนึกว่า ทำไมพระเจ้าถึงได้รักมนุษย์มากมายถึงเพียงนี้ รักจนยอม รับสภาพมนุษย์ รับเอากายมาเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเรา ยิ่งกว่านั้นยังเลือกที่จะเกิดในที่ที่ต่ำต้อยที่สุด สุภาพที่สุดก็คือรางหญ้า พระองค์ให้ให้เราจนถึงที่สุด และในฐานะที่ เราเป็นคริสตชนเป็นคนของพระองค์เนี่ย เราเตรียมใจอย่างไร เตรียมตัวอย่างไรเพื่อฉลองวันคริสต์มาส สัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสก็คือการให้การแบ่งปัน ซึ่งจำเป็นมากในโลกปัจจุบัน สิ่งที่ เตรียม ในวันฉลองคริสต์มาสก็คือ ให้กับทุกคนที่ต้องการ แบ่งปัน ความรัก แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันกำลังใจ และแบ่งปันสิ่งของที่มีสำหรับทุกคนที่ต้องการ เพื่อเตรียมของขวัญที่ดีที่สุด สำหรับพระกุมารในวันฉลองคริสต์มาสค่ะ
มีแบบอย่างแห่งคุณธรรมมากมายเพียงใดที่เราสามารถตักตวงมาเป็นสมบัติได้ จงเพ่งพินิจรำพึง แล้วเธอจะได้รับผลดี และถ้ารำพึงไตร่ตรองด้วยใจสุภาพ ก็จะได้รับผลดีมากยิ่งขึ้น
บรรดาซิสเตอร์จะถวายตัวแด่พระกุมาร และพวกเขาก็ได้อ่านคำสัญญาและถวายข้อตั้งใจตลอดปี การกระทำดังนี้ได้กลับกลายเป็นธรรมเนียมของคณะธิดาแม่พระองค์อุปถัมภ์ในปีต่อๆมา คุณพ่อกอสตามานยากล่าวว่า บรรดาซิสเตอร์ทุกคนมีความยินดีที่ได้เข้าไปจูบพระกุมาร ซึ่งคุณพ่อเปสตาริโนได้มอบให้เป็นของขวัญ แต่ละคนรู้สึกคล้ายกับว่าพระกุมารทรงอวยพรพวกเขา
Merry Merry Christmas, Buon Natale. Merry Merry Christmas, Buon Natale. Merry Merry Christmas, Buon Natale a te. Canta ancora tutto il mondo, Merry Christmas. Canta perché è nato Gesù, Merry Christmas. E facciamo giro tondo, Merry Christmas. E non ci fermiamo più. Merry Merry Christmas, Buon Natale. Merry Merry Christmas, Buon Natale. Merry Merry Christmas, Buon Natale a te. Suona allegra la campana, Merry Christmas. Suona perché è nato Gesù, Merry Christmas. C'è una piccola campana, Merry Christmas. E una stella guarda in su. Merry Merry Christmas, Buon Natale. Merry Merry Christmas, Buon Natale. Merry Merry Christmas, Buon Natale a te. Buon Natale, Merry Christmas, Merry Christmas, auguri perché è nato Gesù. Merry Christmas, Buon Natale, Merry Christmas, Merry Christmas, tanti auguri nato Gesù. Merry Merry Christmas, Buon Natale. Merry Merry Christmas, Buon Natale. Merry Merry Christmas, Buon Natale a te.